สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่หญิงเซนเซมาชวนทุกคนเรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นบนหน้าเครื่องซักผ้ากันค่ะ มาดูกันเลยค่ะ
เครื่องซักผ้าเซนตาคุคิ เขียนว่าเซนตาคุคิแต่คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะออกเสียงว่าเซนทาคิแต่ถ้าอ่านถูกต้องก็คือเซนตาคุคินะคะ
มาดูปุ่มในเครื่องซักผ้าบนเครื่องซักผ้ากันนะคะ ที่ใช้กันเป็นประจำ เด้งเก้ง สวิตช์ อิริ เปิดสวิตช์ คิริ ปิด สตาร์โต คือเริ่มทำงาน อิจิจิเทชิ หยุดการทำงานชั่วขณะ คันจิตัวนี้นะคะ ก็คืออะไร ตัวแรกคือแปลว่าการซัก คัน ตรงนี้คันโซ มันทำให้แห้ง คิริไกก็คือเป็นการปรับโหมดให้อยู่ในที่แบบว่าปั่นแห้งไปเลย ฟุ้งวริ ผ้าแบบปั่นแห้งแบบนุ่มไม่ต้องแข็งมาก เซนตาคุ การซักผ้า คันโซ ก็คือทำให้แห้ง ดานิบัสตา คือกำจัดไร คาคิโรคุจุปุง อันนี้เครื่องทุ่นแรง ทุ่นตกไหลยังไงไม่แน่ใจเพราะไม่เคยใช้เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่พูดถึงเพราะเราไม่ได้ใช้นะคะ พาวเวอร์ฟูหรือทากิอะไร การล้างแบบ สปีด เร็วแรงตรงนี้ค่อนข้างจะพลังเยอะ ไม่เคยใช้เหมือนกัน พาวเวอร์ฟูหรือทาคิซึซึงิก็คืออันแรกเป็นการซักล้าง นี่คือเป็นการล้างน้ำ ซักล้าง ล้างน้ำผงซักฟอกนะคะ ซึซึงิเนี่ย ถัดมาอมปูสเกโอคิ เปิดให้มันลมร้อนเข้ามาในตัวเครื่องนะคะ ให้ผ้าแบบนุ่มแล้วก็เออไม่ไม่เสียผ้าแบบตัวผ้ามันไม่เป็นการถนอมผ้า โมฟผ้าห่ม โคสึคือเป็นคอส โอมาคาเซ อ่า อันนี้ตามให้เครื่องมันกำหนดให้ว่าจะเอาแบบไหน วาตาชิเดียว อันนี้ตามแบบฉบับที่เรากำหนดเอง โอชาเรงิ เสื้อผ้าที่หรูๆ สวยๆ ก็อย่างพวกเดรสอย่างเงี้ยค่ะ ราคาแพงๆ ไม่อยากส่งซักรีดก็ใช้เครื่องซักผ้าที่มันมีปุ่มโอชาเรงิ หรือโอจิคลีนิงกุ คือเป็นการซักแห้งที่บ้านนั่นเองนะคะ ถัดมา อ๋อ เห็นไม่ชัด เปิดไฟเดี๋ยวนะ ขอโทษ ลืม น่าจะเปิดตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหม จิโดโซเซนโจ ก็คือล้างแบบอัตโนมัติ จิกัง เวลากี่ชั่วโมง กี่นาที ฟึ่ง ฟึ่ง ตรงนี้นะคะ ฟึ่งหรือฟึ่ง ก็แปลว่านาที อะไร คือการซักล้าง ซึซึงิ การล้างน้ำผงซักฟอกนั่นเอง ฟุโรมิสึ ก็คือใช้น้ำจากอ่างอาบน้ำ โยยาคุ นี้เป็นปุ่มที่ตั้งไว้เซตเวลาว่าอีกกี่ชั่วโมงถัดไปให้มันปั่นอัตโนมัตินะคะ โนโคริยาคุ เหลือเวลาอีกเท่าไหร่นะ โดยประมาณเส้นไส้ไฮหรือไปตรงนี้นะคะ ผงซักฟอกหรือน้ำยาซักผ้านั่นเองนะคะ โซเซนโจไซ ก็คือแทงทั้งถังน้ำนะคะ ว่าจะเป็นระดับ กี่นาเท่าไหร่อย่างไร แล้วก็กี่นาทีก็ว่ากันไป จิโดคือแบบอัตโนมัติ เทองอันนี้ก็แบบอุณหภูมิต่ำ ซางจุปึงสามสิบนาที โลกุจุปึงหกสิบนาทีและหนึ่งชั่วโมง คันโซก็คือปั่นแห้ง ซอฟโตก็คือทำให้ผ้าแบบไม่ไม่ได้ปั่นแข็งจนแข็งโป๊กเงี้ยก็คือให้มีความนุ่ม จูนิฟึงอิโจคือมากกว่า สิบสอง นาที นี่ก็ลบปึงหกนาที อิปปึงหนึ่งนาที ดัตซุยคือบิดให้มันหมาดนะคะ บิดน้ำออก ซูซึงิการล้างน้ำ ระดับประมาณน้ำนะคะตรงนี้ ถัดมาค่ะ จูซุยมาจากคันจิตัวแรกมันจะมาจากเสียงอ่านที่ว่าโซโซงิมัสแปลว่ารินน้ำนะคะ มิซึแปลว่าน้ำ แต่รวมกันมันจะว่าจูซุยระดับปริมาณน้ำนะคะ ตรงนี้ซูซุงิการล้างน้ำอ่ะกี่ครั้งก็ว่ากันไป อีกไกหนึ่งครั้ง นิไกสองครั้งซังไกสามครั้ง อะไรก็คือการซักผ้านะคะสามปึงสามนาทีนานาฟึงเจ็ดนาทีจูอิปึงสิบเอ็ดนาทีจูกฟึงอิโจมากกว่าสิบห้านาทีซุยคือระดับปริมาณน้ำนะคะ โชเดียวปริมาณนิดหน่อย เทตรงนี้มาจากฮิคุยแปลว่าระดับต่ำจูอันนี้คือระดับปานกลาง โคนะคะตรงนี้หรือทาใกล้เสียงอ่านของมันนะคะแปลว่าระดับน้ำสูง เซนใจก็คือผงซักฟอกแบบผงหรือเป็นแบบน้ำก็แล้วแต่เนาะตรงนี้เขาก็จะบอกสุกุนาเมะเล็กน้อย นิดหน่อยเฮียวจุนระดับมาตรฐาน โอเมะก็คือปริมาณมาก ถัดมาจูนันไซก็คือเอน้ำยาปรับผ้านุ่มสุกุนาเมะปริมาณน้อยเล็กน้อยเฮียวจูนระดับมาตรฐานโอเมะก็คือปริมาณมากอ่าประมาณนี้นะคะ ยังไงอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีก ลืมชูโดแปลว่าใส่เองนะคะชูโดเซนใจเคสก็คือเป็นเคสที่ใส่ผงซักฟอกหรือน้ำยาซักฟอก <laughs> น้ำยาซักฟอกน้ำยาซักผ้าเองอ่าคันโซฟิลตาก็คือเป็นฟิลเตอร์แบบสำหรับแห้งนะคะตรงนี้จิโดอันนี้แบบอัตโนมัตินะคะเอคิไตเซนไซก็คือเป็นน้ำยาซักผ้าแบบน้ำเอคิไตแปลว่าแบบน้ำจิโดอันนี้ก็อัตโนมัติจูนันไซก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่มให้ประมาณนี้นะจ๊ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ คลิปวันนี้ได้เรียนรู้คำศัพท์บนหน้าเครื่องซักผ้าไปแล้วหวังว่าคุณคงจะได้เรียนรู้คำศัพท์ที่แบบในชีวิตประจำวันจริงๆเนาะมันอยู่ใกล้ตัว ยังไงหวังว่าคงนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ